สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับพี่โด่งหรืออาจารย์โด่งนะครับ คอนเทนต์ในคราวนี้คือ ทำไมคุณลูกค้าถึงต้องทำประกันสุขภาพ ควบคู่ไปกับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ไม่ค่อยจะดังนะฮะ หรือว่า พี เอ นั่นเองนะครับ เวลาผมขายประกัน สุขภาพนะครับ ผมมักจะให้ลูกค้าทำประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลควบคู่กันไปคนละฉบับ ประกันสุขภาพฉบับหนึ่งนะครับ ประกัน อุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือเราเรียกกันว่า พี เอ Personal ส่วนบุค Personal Accident อีกฉบับหนึ่งควบคู่กันไปเลยเวลาตอนซื้อ ทำไมครับ เอาเข้าเรื่องเลยก็คือนะครับ ถ้าลูกค้าทำประกันสุขภาพอย่างเดียวนะครับ เวลา เกิด อุบัติเหตุร้ายแรงค่อนข้างแรงนะครับ ถึงขนาดต้องนอนโรงพยาบาลหรือแอดมิดเนี่ยนะครับ แล้วมันค่อนข้างอาการหนักนะครับ โคม่า คือค่อนข้างรุนแรงเนี่ยนะครับ ต้องนอนโรงพยาบาลหลายวันนี้นะครับ บางทีประกันสุขภาพ ที่อาจจะทำไว้ไม่เยอะพอ อาจจะทำในระดับกลางๆนะครับ แล้วมันเกิด บางตัวเนี่ยมันเคลมได้ไม่หมด เช่นการผ่าตัด นะครับ มันเคลมได้ไม่หมด นะครับ หรือ ค่าห้องเนี่ยนะครับ ค่าห้องเนี่ยมันเคลมได้ไม่หมด อย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ หรือมีส่วนต่างของค่า ค่ายา ค่าอะไรก็ตามที่เป็นเบ็ดเตล็ดนะครับ ซึ่งมันมีจะจะตารางของมันนะครับ ที่จะมีวงเงินของแต่ละวงเงินเนี่ยนะครับ ถ้ามันเคลมไม่หมดแล้วมันมีส่วนต่างเนี่ย ประกันอุบัติเหตุเนี่ย แล้วเคสนั้นเกิดจากอุบัติเหตุนะครับ เกิดจากอุบัติเหตุอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่เกิดจากการเจ็บป่วยทั่วไปเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะ แล้วเกิดส่วนต่างเนี่ย ประกันอุบัติเหตุมันจะมีวงเงิน เช่น มีวงเงินค่ารักษาพยาบาลวงเงิน ห้าหมื่น ต่อครั้งอย่างนี้นะครับ ส่วนต่างสมมติมันมีส่วนต่างออกมาประมาณสัก สามหมื่น สี่หมื่น ไอ้ประกันอุบัติเหตุที่มันมีวงเงินอยู่ ห้าหมื่น มันก็จะปิด ค่าใช้จ่ายส่วนต่างทั้งหมด ครับ ลูกค้าก็แฮปปี้นะครับ ว่าฉันเข้าโรงพยาบาลแล้วออกมาเนี่ย ไม่ต้องจ่ายเลยแม้แต่สลึงเดียวนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อมันจะช่วยกลบ เพราะว่าเบี้ยมันเนี่ยอยู่แค่แล้วแต่อาจจะ สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน ห้าพัน เท่านั้นเองนะ แต่มันสามารถกลบค่าใช้จ่ายได้ถึง ห้าหมื่น บาท ในส่วนต่างของประกันสุขภาพ คือเวลาเกิดเหตุปุ๊บเรามักจะเคลมประกันสุขภาพก่อนนะครับ ให้ประกันสุขภาพทำงาน แล้วพอเกิดส่วนต่าง ก็เอาวงเงินของประกันอุบัติเหตุมากลบในส่วนต่างนั้นนะครับ ลูกค้าก็จะแฮปปี้นะฮะที่ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างนั้นนะครับ แล้วเบี้ยมันถูกประกันอุบัติเหตุเบี้ยมันถูกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับลูกค้ามากเลยนะครับ ผมจึงมักจะขายคู่กันไป เพื่อที่ให้ลูกค้า happy ไม่ต้องเคลมส่วนต่างให้เสียความรู้สึกนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าไม่ทำประกันอุบัติเหตุไว้ แล้วเกิดส่วนต่าง มันก็จะเกิดคำถามมากมายว่าทำไมฉันทำประกันสุขภาพไว้แล้ว ฉันลงโรงพยาบาลแล้วทำไมฉันต้องจ่ายส่วนต่างอีก ทำไมประกันสุขภาพไม่เคลมให้หมดไปเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งประกันสุขภาพในแต่ละระดับเนี่ยนะครับมันจะมีวงเงินของมัน ซึ่งคงท่านคงจะต้องถามตัวแทนของท่าน ดังนั้นถ้าเกิดเคสเนี้ยเกิดจากอุบัติเหตุนะ ผมจะให้อุบัติเหตุมาช่วยปิดส่วนต่างที่เหลือนะครับ แต่ถ้าเคสนั้นเกิดจาก การไม่สบายไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุ ประกันอุบัติเหตุจะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันก็จะเคลมเฉพาะ ประกันสุขภาพที่เจ็บป่วยจากการเจ็บป่วยที่ไม่สบายจากการเจ็บป่วย เช่น ปอดบวมผ่าตัดนู่นผ่าตัดนี่จากการไม่สบายที่ไม่ใช่การเกิดจากอุบัติเหตุนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์กับลูกค้ามาก และ ผมทำแบบนี้มาตลอด ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ happy นะครับ ลูกค้าก็ happy ทุกคนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ทำอุบัติเหตุเอาไว้นะครับ แล้วเวลาเกิดส่วนต่างนะครับ ตัวแทนมักจะโดนตำหนินะครับ ว่าแล้วทำไมเธอไม่บอกฉันไว้ว่าต้องทำอุบัติเหตุได้ ถ้าเธอบอกฉันตั้งแต่วันนั้นฉันก็ทำไปแล้วนะครับ ตัวแทนก็โดนด่าอีกครับ <laughs> ดังนั้นผมจึงมักจะ กึ่งกึ่งแบบแนะนำหรือกึ่งกึ่งบังคับไปเลยว่าคุณลูกค้าครับ ช่วยสละเงินก้อนเล็กๆอีกก้อนหนึ่งทำอุบัติ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล เพราะในยามที่เกิดเหตุการณ์ที่ มันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ คุณลูกค้าจะรู้สึกสบายใจจ่ายเบี้ยอีกแค่สองสามสี่ห้าพันบาทเท่านั้นเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแทนนะครับ ถ้าท่านขายประกันสุขภาพแล้วควรจะขายประกันอุบัติเหตุ แนบไปอีกหนึ่งฉบับเล็กๆน้อยๆก็ยังดี เพื่อให้การเคลมสมบูรณ์แบบที่สุด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ เม้นกันหน่อย สวัสดีกันหน่อยนะครับ แล้วก็เม้นกันหน่อย แล้วก็กดไลค์กันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ